เรามาเริ่มซ้อมโปรแกรมสร้างนักแข่งหน้าใหม่โดยใช้เวลาน้อยกันครับ สวัสดีครับผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ก่อนนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้นะครับอ่าเราเกริ่นนำกันมาก็หลายคลิปแล้วนะครับเกี่ยวกับวิธีการซ้อมจักรยานโดยใช้เวลาน้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเริ่มเลยนะครับก็คือโปรแกรมสร้างนักแข่งหน้าใหม่เหมาะสำหรับใครครับเหมาะสำหรับผู้ที่ปั่นจักรยานมาแล้วนะครับเป็นระยะเวลาประมาณสักสองปีนะครับแล้วก็ มีเวลาในการซ้อมน้อยสำหรับเจ้าตัวโปรแกรมซ้อมนะครับผมใส่ลิงก์เอาไว้ในคำบรรยายของคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็นะครับมันจะมีเกี่ยวกับข้อมูลอื่นๆนะครับเรื่องการแบ่งโซนซ้อมเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมใส่เอาไว้ตรงลิงก์ข้างบนตรงนี้นะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับผมโปรแกรมนี้นะครับมีระยะเวลา สิบเอ็ด สัปดาห์นะครับระยะเวลาซ้อม สิบเอ็ด สัปดาห์วันนี้เป็นวันแรกนะครับก็คือว่าปกติแล้วนะครับเราจะหยุดนะครับก็คือวันจันทร์พุธศุกร์แต่วันแรกนะครับสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับก็คืออ่ะโอเคเรามาปั่นเรียกว่าเรียกเลือดลมกันหน่อยนะครับโค้ดซ้อมของวันนี้นะครับก็คือว่า สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที อี เอ็น มันคืออะไรนะครับก็หมายความว่าให้เราปั่นเนี่ยเป็นระยะเวลานะครับประมาณ สี่สิบห้า หรือ หกสิบ นาทีนะครับอ่าแล้วแต่นะครับว่าเราเนี่ยสะดวกช่วงไหนนะครับขอบบนขอบล่างนะครับเอาที่เราสะดวกนะครับแล้วก็ อี เอ็น คืออะไรครับก็คือปั่น endurance นั่นเองนะครับอ่าปั่น endurance นะครับไปเรื่อยๆเบาๆโซนหนึ่งโซนสองนะครับไม่ต้องซีเรียสรอบขา แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า รอบต่อนาทีเราพยายามรักษารอบขาตรงนี้เอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับที่ซ้อมแล้วเอ้ยหัวใจขึ้นสูงนะครับคลิปที่แล้วทำไว้แล้วนะครับว่าถ้าเราปั่นรอบขาสูงๆแล้วหัวใจขึ้นสูงเราทำยังไงนะครับผมโปรแกรมซ้อมนะครับผมทำเอาไว้ก็จะมีคำอธิบายของโค้ชซ้อมต่างๆเอาไว้แล้วนะครับแล้วแต่ว่านะครับอ่าเวลาที่เรามาซ้อมกันเวลาที่เรามาปั่นแบบนี้นะครับผมก็อาจจะอธิบายไปด้วยนะครับว่าไอตัวโค้ชซ้อมเนี่ยมันคืออะไรนะครับและนะครับและเราปั่นไปเพื่ออะไรนะครับสำหรับ endurance นะครับเราปั่นเนี่ยเพื่อว่าสร้างความแข็งแรงพื้นฐานให้กับร่างกายนะครับก็คือสร้างระบบแอโรบิกของเราให้แข็งแรงนะครับกีฬาจักรยานนะครับส่วนใหญ่ก็คือใช้ในการออกแรงในระบบแอโรบิกนะครับเพราะนั้นเนี่ย ระบบแอโรบิกนะครับต้องแข็งแรงนะครับมาไมโตคอนเดรียต้องมีขนาดใหญ่และมีจำนวนมากนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น พื้นฐาน basic เลยนะเพราะนั้นเนี่ย endurance ต่อให้เรามีเวลาน้อยนะครับเราก็ทิ้งไม่ได้นะครับแต่ว่าเรามีเวลาปั่นน้อยก็เอาเท่าที่เราปั่นได้นะครับผม โอเคและคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับโปรแกรมซ้อมของพรุ่งนี้นะครับเป็น หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะครับสามคูณแปด เอส เอส นะครับอ่าอันนี้หมายความว่ายังไงแล้วก็มีอีกว่าเป็น ห้า อาร์ บี ไอ น่าคืออะไรนะครับ <laughs> ก็หมายความให้เราปั่น endurance เนี่ยแหละครับเป็นเวลา หกสิบ ถึงเก้าสิบ นาทีนะครับ และในช่วงระหว่างนั้นนะครับ เราก็แบ่งเวลามาทำเซตนะครับอ่ามาทำเซตก็คือว่าทำสามยกแล้วกันอ่ะทำสามยกนะครับ ก็คือว่ายกละ แปด นาที เอส เอส คืออะไรนะครับ เอส เอส ก็คือว่าการที่เราปั่นอยู่ในช่วงนะครับ หัวใจ แอล ที เอช อาร์ หรือ power นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนะครับตรงจุดตรงนี้กรดแลคติกเนี่ยมันจะปิ่มๆแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเพื่อสร้างให้ร่างกายของเราเนี่ยชินกับการที่ว่าเรามีกรดแลคติกเยอะๆนะครับอ่าเพื่อตรงนี้นะครับทำแปดนาทีนะครับอ่าปั่นไปแปดนาทีนะครับ แล้วเราก็พักนะครับ พักเนี่ยก็คือเราปั่นโซนหนึ่งเลย ปรับจานหน้ามาเป็นจานเล็กเลยนะครับ แล้วก็ปั่นรอบขานะครับเบาๆนะครับอ่าโซนหนึ่งเลย แล้วก็โอ้โอ ไปไม่ได้ครับ เจอท่อซะแล้วครับ อุปสรรคขวากน้ำ ก็คือช่วงระหว่างที่เราพักนะครับ เราปั่นโซนหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ พอครบเวลา ห้า นาทีนะครับอ่าเราก็เริ่มยกที่สองนะครับ ก็คือ Steady State นะครับ เอส เอส ไปอีก แปด นาทีนะครับ รอบประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า รอบต่อนาทีนะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับ วนไปจนครบสามยก บางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วทำยังไงแล้วผมจะจำได้ยังไงนะครับ ว่าเอ๊ะมันถึงเวลาอย่างง้นอย่างนี้ต้องใช้แบบคำนวณเวลาเอาหรือเปล่านะครับ ให้เราลองหาวิธีนะครับ กดปุ่มแลบนะครับ ตั้งตั้งหน้าจอของไมค์จักรยานของเรานะครับ ให้สามารถแสดงค่าเวลาแลบที่เรากดได้นะครับอ่าอันนี้เราต้องศึกษาเองนะครับ เพราะว่าแต่ละไมค์แต่ละรุ่นนะครับ มันก็มีความแตกต่างกันนะครับ ลองศึกษาดูนะครับอ่าก็คือพอกดปุ่มแลบอ่าเพราะเวลามันก็จะนับไปเรื่อยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งจำนะครับพอครบแปดนาทีปุ๊บอ่าโอเค เราก็กดปุ่มแลบนะครับอ่าพักนะครับอ่าครบห้านาทีเอากดปุ่มแลบซ้อมใหม่ประมาณนี้นะครับ หรือนะครับอ่าผมทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสะดวกนะครับ จะทำเป็น workout ในไมค์จักรยานคุณก็ได้นะครับอ่าใส่ลิงก์เอาไว้ให้เหมือนกันนะครับ ลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ถ้าเราทำเป็น workout เนี่ย เราก็จะไม่ต้องมานั่งจำนะครับอ่าไม่ต้องมานั่งจำแต่นะครับ ก็คือว่าต้องหานะครับหนทางที่แบบว่า ปั่นได้สะดวกนะครับ แล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรมากมายนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะหัวเสียนะครับ ว่าเอ๊ะแหมทำ ปั่นไม่ได้ตามที่เราตั้งใจนะครับอ่าอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโปรแกรมซ้อมของพรุ่งนี้นะครับ คราวนี้ผมก็จะพูดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือว่าซ้อมไปกับผมเลยนะครับ ทุกวันทุกวัน <laughs> แล้ว เพื่อว่าเออเราจะได้ซ้อมกันอย่างเข้าใจเต็มที่นะครับผม อ่าผ่านไปสำหรับการซ้อมวันนี้นะครับ ก็คือวันนี้เนี่ยสรุปการซ้อมก็คือว่าปั่นเป็นเวลา หนึ่งชั่วโมง สิบ นาทีนะครับได้ระยะทาง ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ก็คือว่าปั่น Endurance ตามโปรแกรมซ้อมนะครับสี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที อี เอ็น นะครับก็ประมาณบวกลบนะครับผม ก็คือเป็นการใช้เวลาซ้อมเนี่ยที่เรามีอยู่น้อยนิดเนี่ยให้มันมีประโยชน์นะครับ ปั่นมากปั่นน้อยยังไงก็ได้สุขภาพนะครับผมโอเค แล้วเดี๋ยวเรามาซ้อมกันต่อวันพรุ่งนี้นะครับ อ่า สามคูณแปด เอส เอส นะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับ ลองไปซ้อมแล้วมีคำถามเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ในคลิปได้เลยนะครับผม โอเค และก่อนจากกันไปนะครับ ฝากไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจักรยานยี่ห้อ Motip นะครับ อ่า มีทั้งน้ำยาล้างโซ่ น้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับ อ่า แล้วก็มีสเปรย์หล่อลื่นโซ่สำหรับใช้ในงานหนักหรือการแข่งขันด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็สินค้าพวกนี้นะครับ มีวางจำหน่ายอยู่ในร้าน Training with Jack นะครับ มีทั้งใน Lazada และใน Shopee นะครับ ผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ เราจะได้ติดตามกันได้อย่างทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ